อ่าครับนะนะคลิปนี้น้าเอกเดี๋ยวรีวิวขายรอกสัก สี่ห้า นาทีนะครับ เป็นรอกมือสองญี่ปุ่นนะครับอ่าคลิปนี้รีวิวขายนะ พอดีตัวเนี้ยไอรุ่นเนี้ย Metanium ปี สิบหก เอ็ม จี แอล เนี่ยผมได้มาสองตัวนะ ตัวหนึ่งตัวที่ถืออยู่เนี่ยตัวเนี้ยไม่มีกล่องตัวนี้มีกล่องก็คือนี่นะครับ แต่เดี๋ยวจะรีวิวคลิป นี้ตัวเดียวก่อนตัวนี้ก็คลิปต่อไปนะ ตัวนี้รอบเจ็ดนะ ตัวนี้รอบหกใครหารอบเจ็ดก็รอติดตามคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ ถ้าสองตัวก็ ตัวนี้เป็นรอบหกนะครับ หมุนขวานะครับ เดี๋ยวมาดูกล่อง เดี๋ยวมาดูกล่องก่อนนะครับ Metanium เอ็ม จี แอล นะครับ spool ทรง V นะครับ ตัวนี้ปี สิบหก รอบ หกจุดสอง นะครับ ต่อหนึ่งนะครับ หนักเบรกประมาณ ห้า โลนะครับ ก็งานปลาช่อนนะครับ งานปลาช่อนนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม น้ำหนักรอกเบานะครับ ถือตีปลาช่อนได้ทั้งวันเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับ เอ่อ เอ อาร์ บี นะครับ สิบ สิบ เอส นี่คือ สิบ ลูกเหรอ ใช่ไหม ผมไม่รู้นะ แล้วก็อันนี้ก็คือเก็บสายนะละเอียดสายแล้วไม่มีอะไรแล้ว ทีนี้จบข่าวทีนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็มีแค่บอกว่าลูกปืน สิบ ลูก อัตราการจุสาย อะไรเท่านี้นะครับ น้ำหนักรอกโอเคครบนะครับ ตามนี้ งานปลาช่อนนะตัวนี้นะ น้ำหนักรอกเบามากเลย ในกล่องมีที่รองใต้ใต้ใต้ขารอกนะ น้ำมันนะครับ นี่อย่างนี้คือยังไม่ใช้นะ มันมีครึ่งเดียวแบบนี้แหละนะ มันไม่ใช่ว่าของใหม่มีเต็มไม่ใช่อย่างเงี้ย ของใหม่มีครึ่งนึงแบบนี้แหละ อันนี้หยอดลูกปืน spool นะครับ ใช้ดีนะ ไม่ต้องไปหาซื้อน้ำมันอะไรมาแล้วนะ เอาไปตัวนี้แหละหยอดลูกปืน spool นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็น คู่มือ คู่มือแล้วก็ อ่ะไดแกรม จบนะครับอุปกรณ์เสริม มาดูตัวรอก ตัวรอกก็ค่อนข้างสวยนะครับก็คงจะไม่ได้อธิบายอะไรเยอะนะครับ หมุนขวารอบหกนะครับ เอ็ม จี แอล metanium ปีสิบหกนะครับ ร่องรอยน้อยนะครับพวกนี้ก็ถือว่าร่องรอยปกติมันนะครับไม่มีไม่มีรอยหนักอะไรนะครับ ร่องรอยน้อยนะครับตัวนี้ สวยเนียนหมุนเนียนเฟืองเนียนลูกปืนลื่นเงียบๆนะครับ ปีสิบหก อันนี้ปรับได้ หกระดับนะครับปรับได้หกระดับนะครับ หกระดับเปิดมา ลูกปืนทุกจุดแท้หมดนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นี่เห็นไหม เช็ดทำความสะอาดให้แล้วนะครับค่อนข้างสะอาดนะครับ แล้วก็เติมจระบีที่เฟืองตัวหนอนให้ด้วยนะครับ อ่ะซื้อไปใช้เลยใช้งานได้เลยผมหมุนดู ผมหมุนดูแล้วเนี่ย มันยังไม่มีปัญหาอะไรเรื่องเรื่องเฟืองเลยนะครับไม่มีความแห้งอะไรเลยนะครับ ซื้อไปก็ถือว่า ไม่ต้องล้างอ่ะถือว่าใช้งานได้เลยอ่ะก็คุ้มนะ นี่ความลื่น ตัวนี้ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับปีสิบหกนะครับ อ่ะ รอบ หกจุดสอง ครับปีสิบหกนะครับผมว่าไม่แพงนะราคา สี่พันห้าร้อย มีกล่องด้วยนะรอบมือสองญี่ปุ่นนะตัวนี้ ก็ปีศูนย์แปดนี่ก็ สามพัน กว่าบาทแล้วปี สิบห้าก็อยู่ประมาณ สี่พัน แล้วนะนี่ตัวนี้ปีสิบหกนะครับ ก็เป็นระบบ เป็น spool คนละแบบแล้วนะ นะครับเป็น เอ็ม จี แอล นะครับตัวนี้นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับนะนะอ่ะ ก็จบคลิปอย่างรวดเร็วนะครับคลิปนี้รอกมันสวยไม่ได้อธิบายอะไรเยอะนะครับ สนใจก็ทักข้อความเพจมาได้เลยนะครับตัวนี้